โอ้ ถึงเรียบร้อยครับ วังน้ำเขียว เดี๋ยวแวะกินอาหารที่วังน้ำเขียวครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นไปเชียงขวางละ อยู่เมืองอนุวงศ์มา ห้าหกวันแล้วครับ ขึ้นเชียงขวางได้ละ มันมียังแอลแล้วป่ะ สบายดีเจ้า
โดยสบายดี
มีอะไรขายบ้าง กับข้าวมีไหม
มี ไอ้เพิ่งมี
อ๋อตามนี้เลยบ่ ที่นี่กางเต็นท์ได้บ่
ได้
ดอกตัว
คืนเท่าไหร่ครับ
นี่มัวจ้า
เนี่ย
ตั้งเต้น
เต้นวะ เต้นละแสน
คืนละแสน
ไม่ละ
เอาเต็นท์มาเองนะ คืนละแสนเนาะ
ใช่
กางตรงนี้เลยบ่
ตรงไหนก็ได้
เลือกได้เลยเนาะอ๋อ
เออได้เลย
ตัวเอา
ก่อนนึงยับเป๋
เอาตำหมักแตงครับ
เขาจึงมันยับไปละ
ตำหมักแตง
ลิ เขาจีลี่เราเนี่ยเขาจึงมาดอกเหลาซื้อเราเก๊ของน้องซื้อ
แล้วก็ ทอดหมูสามชั้นครับ
ตัวดีชิบเป้าไอ้
เอาสองอย่างนี้นะครับ
โดย
โอ้กางเต็นท์คืนละแสนกันว่ะ แปลงไป น่าจะพ่อกินข้าวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเงินพ่อผมคืนละแสนห้าอยู่ข้างล่างนี่เองห่างประมาณสักเจ็ดกิโลครับ แต่บรรยากาศดีนะ แต่น่าจะการฝนมาได้ครับ เพิงนี่น่าจะชำรุดไปละ น่าจะการฝนมาได้ ช่วงนี้ฝนตกเลย อันนี้ลานกางเต็นท์นี่เหมาะเลยนะเบอร์ เอ้ย เออเห่าคนหล่ออะ โอ้โห ถ้าแน่หนาวแล้วก็แน่ฮ้อนนี่กางเต็นท์นี่โอเคอยู่เพื่อน ตอนนี้หน้าฝนครับ น่าจะมาไหวก้า แต่วิวนี่สุดยอด สวยงามมาก นี่เบอร์ดี้นี่ก็ได้ครับ อ่าเบอร์ดี้ก็ได้ครับ เท่าไหร่ครับเบอร์ดี้
สิบห้าพัน
จ่ายพร้อมอาหารหรือว่าคนละที่
ได้ได้ได้
อ๋อร้านเดียวกัน
ได้พร้อมอาหารก็ได้ เจอเดียว
ครับ ถ้าผมจะไป จะไปเชียงขวางต่อนะ
เชียงขวางอ่ะ
มันจะผ่านเมืองท่าโทมหรือว่าเมืองโฮม
ท่าโทม
ท่าโทมเหรอ แล้วแล้วเมืองโฮมล่ะ
ใช่ละ เมืองโฮมไกลแล้วไปทางเวียงแล้ว
อ๋อเลยมาแล้ว
เออบ่ได้ผ่านแล้ว
อ๋อไกลมาแล้วบอก
เออไกลมาแล้ว
ตอนนี้ปอจะท่าโทมเลย
ท่าโทม
ท่าโทมแล้วก็เชียงขวางเลย
ใช่ละ
อ๋อ แล้วท่าโทมมันมีอะไรเที่ยวไหม มีที่เที่ยวบอก
ท่าโทมวะบุมีบุมี
บ่มีเนาะ
บุมี
ผ่านไปอย่างเดียว
ใช่
โอเคครับจ้าเจ้า
เอาอันนี้เซ็ก
เอามาตามมาแต่งครับ อาหารเช้าวันนี้ อืม ดีกะ นัว อืม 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 จัดจานนี่ลำค่ะ แค่กับข้าวกับเสี่ยงทั้งหมด แสนสามสิบพันนะครับ ทั้งสามอย่างนะ บ่แพงนะ เอ่อเพื่อนๆถ้าจะมากางเต็นท์ บนวังน้ำเขียวนี่นะครับ ถ้าอยากกินกาแฟโซนเนี่ยเตรียมมาเองนะ <laughs> จะมีแต่เบอร์ดี้นะครับด้านบนนะ เป็นอาหารสำเร็จรูป ทั้งนั้นเลยด้านบนนะ ถ้าจะกินของสด กาแฟดีบเดิบเนี่ยเตรียมมาเองนะครับ อ่าเพื่อนๆจะกางเต็นท์ก็จ่ายเงินตรงร้านค้าได้เลยนะครับ ก็เลือกสถานที่นอนได้เลย จะนอนในตูบนี่ก็ได้ หรือว่าจะกางเต็นท์ตรงลานหญ้าด้านหลังก็ได้นะครับ ตรงห้องน้ำมี ไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเนอะ โอเคเลย แต่ผมสำรวจมาละ ไอ้ตูบนี่ถ้าฝนตกนี่ เปียะแน่นอน แล้วก็ สถานที่ที่เป็นราคาแบบเมทัลซีดนี่ก็มามีนะครับ นอกจากร้านค้า ฉะนั้นวันนี้น่าจะมานอนนะครับ ดีขึ้นท่าโทมดีกว่า ไปหา <coughs> บ้านพักหรือว่า วัด แถวเมืองท่าโทมดีกว่า เพราะว่าผมต้องเซฟแบบ ไอ้กล้องโน้ตบุ๊ก ผมเตรียมมาตัวนะครับ ต้องเซฟก็คือมันเปียน้ำนะ ถ้าเปียน้ำนี่ก็จบอะ ไม่ได้อัพคลิปลงละ อ่าเพื่อนๆด้านหลังนี่ก็เป็นภูเบี้ยนะครับเป็นภูที่สูงที่สุดในสปป.ลาวนะครับ เห็นชัดเจนเลย อ่าถ้าเพื่อนๆจะขึ้นเนี่ยตอนนี้ทางการเพิ่นปิดนะครับ ต้องลงไปทำเรื่องกับ ทหารด้านล่างนะครับ เดี๋ยวทหารจะพาขึ้นไปนะครับถ้าขึ้นไปเที่ยวแบบ walk in เข้าไปเนี่ยเปิ้ลมือเข้านะครับ เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางทหารนะครับสมัยสงครามรับลาวนะ ด้านบนนั้นอาจจะมีเกี่ยวกับระบงระเบิดนะครับ เพื่อป้องกันไว้ จะมีทหารพาไปไปโดยพละการบ่ได้ละนะครับก็ทำตามกฎที่เปิ้นวางไว้นะครับ อันไหนไปได้ก็ไปไปบ่ได้ก็ บ่ไปนะครับอ่ะโอเคเพื่อนเดี๋ยวไปเมืองท่าโทมต่อครับจะอยู่เมืองท่าโทมสักคืนเนาะ เดี๋ยวดูสถานการณ์นะครับ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา